สวัสดีค่ะทุกคนเรา
ไม่ตอบเลย
คือเราจะกินข้าวแหละแต่ว่าเราแบบ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ
อ๋อผมใหม่สีแดงอ๋อค่ะ
อบอุ่น
เดี๋ยว เอาป้าทำเสร็จแล้วนะคะ ผมน่ะ
อืม
แต่มาให้ลุงเสือทำดีกว่าไปให้ลุงเสือทำให้ดู
แล้วสำรวจใหญ่เลย้นะ
โอ นี่คอด้วยนี่คอด้วย
เดี๋ยวตัดผมทำไมต้องมาที่คอด้วยโอ้ อ๋อมันเกี่ยวกัน
โอ
ผ้มกับคอ
ดูมีความตั้งใจมากเลยนะครับ
เอาดึง โอ้ป้าระวังเอวนะป้าเอว
ทุกข์ใจกับชีวิตมาก
เขาเรียกว่า
ฮะ
อันนี้สระผมถ้าทำผมนี่
ลูกค้าสู้ชีวิตมาก
ร้านนี้มันน่าเข้าไหมเนี่ย มันเมื่อยมากเลยเนี่ย
เข้าทีไรไป
ลูกค้าสู้ชีวิตนะฮะร้านนี้นะฮะ
เข้าทีไรไปหาหมอเลยป้า
เดี๋ยวต้องซื้ออะไรเสริมสวยมาให้แล้ว
อืม
ฮะ
เอา
อะไรเนี่ยคะเนี่ย
ทำอะไรอีก
อ๋อไม่ฉีดน้ำ
เปียผมเปียผม
อ๋อสระผมสระผม
ลงสีบ่ลงสีบ่
สระผมทำสี
โอ
อะไรนะแอดมิ้
ย
อ๋อฮะ
นแอดมิน
อ๋อเขาใช้ไดร์เป่าผมอยู่
ชื่อ ร้านอะไรนะคะมิน
อ๋อได้เป่าผม
มินน้อยบิวตี้ซาลอน
เดี๋ยวคอค้างแล้ว
อ๋อมินน้อยบิวตี้ซาลอน
ป้าแตน
ฮะ
ลาลิสาบิวตี้
ลลิสาบิวตี้ซาลอน
ลลิสาบิวตี้ซาลอน
จ้ะ
โอ้ยค่อยก็จะไม่นั่นแหละจะถอนตัวแต่วันแรกเลยเนี่ย
โอ้แล้วเราจะกล้าเข้าไหมน่ะ
โอ้
ค่ะ
ด้วย
โอ้ยสระด้วยสระด้วย
โอ้สระเลย
โอ้ไม่แน่นะอนาคตนะ
แกะเลยเหรอ
อนาคตเขาอาจจะชอบก็ได้นะ
อาสะเกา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 ด้วยเกา
โอ้ ค่อยเอวเคล็ดแล้วทุกคน
ไม่แน่นะมินน้อยอาจจะชอบ
เอาสระผมสระผมอ๋อเขาสระผมค่ะ
ลูกค้าเอลเคลส
เนี่ยสระผมใส่น้ำยาสระผมด้วย
ไม่คืออุปกรณ์ยังไม่ครบ
ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินน้ำนะคะต้องเข้าร้านสระผมแล้ว เข้าร้านเสริมสวย สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เช้านี้ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง เพราะว่า
เพราะว่านาง
ตามนี้แหละค่ะตามนี้แหละ ไม่รู้นางคิดอะไร เป็นนักวาดรูป เป็นนักวิจารณ์เสร็จ เป็นนักแต่งหน้า นักแต่งหน้าเสร็จ อยากสระผม
เฮ้ย
โอเคอะไรคะสีอะไรอ่ะ เออ
มาลุงข้างกินข้าว
ยังคะ
โบกสีเหรอ
ครบไปยังคะ L L L เคสไปข้างนึงแล้วค่ะ
จะเสร็จหรือยังจะเสร็จหรือยัง
อ๋อ ใส่สีผม ใส่สีน้ำตาลอ๋อโอเคโอเค
ช่างมาช่าง
สระก็เสร็จแล้วเด้
ต่อไปนี่เป็นช่างแน่นอนเลย
ดูเขาตั้งใจมากเลยนะ
โอ้ช่างทรงนี้เซ็กซี่มากเลยอะช่าง
เออ
เนี่ยช่างทำผมแบบเซ็กซี่มากเลยอะตอนนี้แบบไม่เคยทำมาก่อนเลยแบบ
เซ็กซี่เลย เออ
ร้านนี้สุดยอดมาก แบบ ทรงนี้ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ย
ช่างตั้งใจมากเลยดูช่าง
มีร้านนี้ร้านแรกเลย
ดูหน้าตาช่างแล้วตั้งใจมากเลย
เขาตั้งใจมากเลยคือเขาทำเล่นก็จริงแต่เขาก็ตั้งใจ
ช่างตั้งใจมากเลยเนี่ย
สวยหรือยังสวยหรือยังบอกลูกค้าสิ
สวยยังสวยยัง
อุ้ยช่างจะไปทำได้เนี่ยเซ็กซี่มาก
สวยยังลูก
คุณนิดสวัสดีค่ะร่มขอทองขอข้าจะ
อันนี้
ลุงยืนของมา
ได้เปลี่ยน เอาอันไหนเอาอันไหน
ไหน เอ้าอันนี้มันถุงขยะ
เหรอ
ป้าก็ ไลฟ์สดนะไลฟ์สด
ไม่แล้ว ไม้สองคำไม่แล้ว
อายอาย
ไม่ได้กินเผาลงไปเมื่อนี้นะไม่ได้กินเผาค่ะ
เล่นแล้ว
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้โหตุ๊กตาสวยเลย
นั่นไงก็คำใส่เอา
เอา
หมุนมือขึ้นเหรอ
ตัวนี้ โอ้ยไม่ได้อะไรเลยโอ้ย
จะเอาให้โดน
ไอ้หลอกไปทิ้งขยะให้เลย
ใครจะเอาไหนเอาไหน
ต้องเอาให้โดนเอาให้โดน
ไอ้หลอกไปทิ้งขยะให้เงินลงไม่มี
ตัวนี้ ว้ายได้แล้วโอ้ยได้
เออ
อะไรนะขยะ
ไอ้ถุงไอ้ถุง
เอาไปเอามาเขาไม่ได้กินข้าวแล้วก็อิ่มแล้วทุกคน
ได้หลุมได้หลุม
แต่ไม่เล่นก็ไม่ได้นะ
โอ้ยเสือซีซาร์เลย
มาทนายยื่นข้อเสนอต้องเล่นแล้ว
เผ็ด
อืม
ต้องแซ่บต้องเผ็ด
สวัสดีค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากันนะคะ
เอาล้างมือ
อะไรคะ
เคี้ยวไม่ได้แล้ว ป้าแตนเจออะไร
เมื่อคืนเจออะไร เจองูเหรอเมื่อคืนนี้
ขอบคุณค่ะ
มันยาวมากเลยอ่ะเดี๋ยวเจองูแบบไหน
ขอบคุณค่ะ หน่อไม้ส้มอร่อยมาก
เดี๋ยว
งูยาวเลยเหรอ
สีอะไรคะ
มันยาว
แต่มันเป็นสีอะไร
อ๋องูมันยาว
ก็อยู่ข้าว
โอ้เยอะ
สีดำสีดำสียาวเลย
ค่อยสั่งเลยเยอะเมื่อกี้แบบ ยาวเลยป้าก็ไปร้านเนี่ย
ไม่เห็นมีกล้องด้วยมันเป็นไม้ไม่ใช่กล้อง
ข้าว
เป็นไงลูก
ลองพูดใส่ที่สวัสดีค่ะนี่
เดี๋ยวก่อน เฮ็ดแต่ก็จำเอาจำเอา
ที่มีอะไรคะ
อืม
โอ้
อร่อย
ขอหัวใจให้หนูด้วยค่ะ
อะไรครับ
นี่เลย
ขอเยอะๆนะคะ
เฮ้ยมันเศร้าว่าได้เด้เพชรอ่ะ
แล้วนะจุ๊บ
เศร้าว่าได้
ต้องฝืนเรื่อง
เอาจำเอา
นั่งเพชรนั่งคุยเอาคุยเอา
งานเพชร
เดี๋ยวนี้จ่ามาอยู่กับเราใส่สีแดงเหมือนเราเนี่ย
โอ้
ต้องให้หัวหน้า
พอ พูดตรงนี้ปั๊บมันจะ
ต้องให้เหมือนสว
ข้างในก็จะได้ยินเสียงด้วย
กลมกลืนกลมกลืน
คุณสว
ว่า
ก็เห็นย่าใส่เสื้อนี่สองมื้อแล้วใส่เสื้ออัน
เราร้องเพลงสิร้องเพลงดูสิ
คนละตัวคนละตัว
แบบคนละตัวเลยแต่ว่าส่งคือได้มา
7 วัน แม่ซื้อสั่งให้
บอกจักละ
อ๋อ
มีสีด้วย
เป็นไงเป็นไงเพราะไหมคะทุกคน
ตัว 200
ตัวละ200
ไม่พอเลย
ใส่สบาย
งามดี
ปั้นข้าวยังแห้งไม่ได้กินข้าวนะคะได้กินข้าว
ตัวละ 200 ซักง่ายมันใส่สบาย
ขึ้นเสียงสูง
อยากได้แบบนี้
เอามันไม่ยับเลยไม่ยับ
อยากได้สั่งเลย
แล้วเพลงอะไรอีกนะเพลงอะไรอีกนะ
สร้างมาแล้ว
เอาโอ้โหมาแล้วมาแล้วพระเอกมา
ฮะ
มาแล้ว
ขอแค่
ตัวละ 200 หกตัว
ลองดิลองดิ
พระเอกขุนพันธ์มา
เจ็ดตัว
7 วัน
ของแท้ของแท้
โอ้ของแท้
เป็นไงเป็นไงนางร้องของแท้ของแท้เป็นไง
พอไหม
พอไหมคะทุกคนของแท้ของแท้
มินน้อยร้องเพลงของแท้ของแท้
มันปั้นข้าวจะแห้งมาแล้วเนี่ย ค่ะ เอาใครคะ
โอ้โห
ดูครับ
โอ้โหดูเอ็กซ์ต้าเอ็กซ์ต้า
โอ้โอเคเลย
ลุงช่างมาแล้วลูกดูเลยมีใครได้แบบนี้
ไม่มีใครได้แล้ว ไปคุยมาอิ่มค่ะลมเข้าท้อง
กินข้าวลุง
บ้านบ้านเอา
ลุงช้างมาแล้ว
ดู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 
ช็อตนะ
กินข้าว
ฮะ
ลุงเอาช็อตเลยนะลุง
เอ้า เอ็มิน
ไปเชิญลุงช่างมากินข้าว
มินไปดูกิ้งก่าเกาะรถไถเร็ว
มินมิน มินใครมาลูกใครมา
มินไปดูสิน่ะ
มินใครมาลูกไปดูดิ
กิ้งก่าเกาะรถไถ กิ้งก่าปน กิ้งก่าเกาะรถไถไปเรียบร้อยไปแล้วเฮ้ยกินข้าวเราเนี่ย
ชวนลุงมากินข้าวแล้วลูก ชวนลุงมากินข้าว ไม่
ไม่
ไม่เห็น
มีเลยเหรอ
มีเลย
ไม่เห็นมีเลย
มันบอกลุงพลเป็นกิ้งก่า แล้วทุกคนกินข้าวเลยเร็ว เอาแล้วไม่ได้กินข้าวเลยงานนี้ อิ่มแล้วค่ะทุกคน ค่ะอิ่มแล้วค่ะป้าอิ่มแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ
เรา
ค่ะไม่มีอะไรค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็จับเพเห็นแล้วจะกินข้าวค่ะค่ะ
เอ๊
บอกใครข้างนอกมือเนาะโอ้ยกินข้าว
มิ นน้อยวันนี้รู้งานนะอยู่กับป้าแตนนะโอ้ยรู้งานจริงเลย
ฮะ เอาโมโหนะคะสีอะไรคะสีอะไรคะ สีฟ้าสีฟ้าจะไหนคะสีฟ้าไม่มีเลย
ลุงช่างทำอะไรนะ
โอ้ย มากินข้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้องไม่กินข้าวก่อนเขาเด้อใครข้าคุยอยู่ ใครหันหน้านี้ไม่ได้
วันนี้คิดว่า
จ้า
หันเรียกกลับ
ลุงช่างน่าจะใช้
อยู่ในกบอยากกินข้าวอะไร
คน
รถไถนะวันนี้
แกงแกงชะอมค่ะ
นะ
ข้าวสวยเหรอ
ก็แต่หน้าบัน เอาค่ะ
นานทีจะเป็นข้าวเหนียว
ค่ะ
ได้หมดอ่ะ
ระบายสีเลย เอานี่อะไรจมูกเหรอ
เป็นร้านตามสั่ง
อะไรจมูก อุ้ยอุ้ยจมูกใครนะดู ไปดูมาอ้าวจมูกแอดมิน ฮะ มันไม่มีหน้าพูดระบายสีอะไรวะเนี่ยภาษาอะไรวะ อันนี้ลองเพลง
อยากรู้ว่าลุงช่างมาต้องไปตำแจ่วกระปุก
เพลง ตุ้มตวมเตรียมเตรียมเคยฟังไหม วินี่ดูนี่ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป
ยัง
กระดึบกระดึบมา กระดึบกระดึบ เจ้านอนตัวใหญ่
มินเจ้าหนอนตัวใหญ่มิ
สรุปแล้วเราไม่ได้กินข้าวนะคะทุกคนตอนนี้
นหนอนตัวใหญ่
แกงพับเป็นแสบป่าว่าสันเนาะ แกงผักน่าอร่อยมากแต่ว่า เรากินไม่ได้แบบกินคำนึงก็เว้นประมาณสัก10
ดึบกระดึบมา
นาที มันเลยพอกระเทิน
ดึบกระดึบ มา
ไอ้มันคนพอกระเทิน
น้ำมันอยู่ถ้าอันนั้นแหละยาแหละที่เราจะลุ่มไปที่เลยแหละยังไม่มาบอก
ค่ะ เอาค่ะทุกคนสลบก่อน
นี่ไง
ที่เลย กินข้าว
วันนี้วันอะไรเนี่ย ค่ะอะไรนะคะ
ก็เอาแต่ตาเลยนะป้าแตนนะ
อะไรให้ป้าคะเช้าค่ะทุกคน จะคุ้มขมับแล้วผมว่า อ่ะเก็บผ้าข้าวได้แล้วไปอิ่มแล้ว ค่ะเอาเขียนตาให้ป้าแตนเอาแล้วเอาแล้วกูบัตรเอาแล้วเอาแล้วบาดนี้เขียนตาให้บาด
โอ้ย ไม่มากินเหรอ
มานั่งฝั่งนี้เด้อมันจะได้ไม่บังจ้ะ
นี่เด้อเอาข้าวมาเอาข้าวมา
มันบังหรอก
เอาให้ลุง
ลงกินข้าวไหม
แอน อ่ะเออนี่ออกบอก
ค่ะเขียนคิ้วค่ะโอ้ เขียนอ่ะค่ะ
ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้นี้
เอาเขียนปากด้วยค่ะ
ไว้ตรงนี้นี่
โอเค
ยัง
โอ้สวยเลยสวยป้าสวยยัง สวยแล้วค่ะทุกคนเป็นไงคะนาง
จะได้เอานี้มาปิดไว้
นะ มาแต่งหน้ากันเถอะจางว่า
ยะขอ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 
ฮะ
ขอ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 
แต่งหน้ากันเถอะ แต่งหน้ากัน แต่งหน้า
ครับ
ตบหน้าด้วยเหรอ
ครับ เอาเช้าวันนะ
มีจ่าใส่เสื้อสี
อ๋อตบหน้าอ๋อเขาแต่งหน้าอย่างนี้
แดงแรงฤทธิ์ วันนี้วันดีครับ
ต้องทำยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้าง
หนึ่งสองครับ
ฮะ ทำไงบ้างเขียนคิ้ว
ปั๊บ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 
ใส่เพลงก่อน
เขียนตาเหรอ
พูดได้
เขียนคิ้วเขียนตา
ตบหน้าเลยนั่นน่ะ
บางทีก็ไม่ใส่เราต้องฟังก่อน
แต่งหน้าเขาแต่งหน้า
ตบหน้าก่อนเลยคะ
แต่งหน้า ไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตบหน้าเขาแต่งหน้า
อ๋อ เขาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ๋อก่อนแต่งหน้าต้องทำอย่างนี้ค่ะ ก่อนแต่งหน้าต้องทำอย่างนี้นะคะอ๋อ นี่ค่ะทุกคน
เกี่ยวกะปิอร่อยเนาะ
เอาเข้าหัวด้วยเหรอลูกเดี๋ยวแต่งหน้าแล้วแต่งหัวเนี่ย อ๋อเอาค่อยอย่างนี้อ๋อเพราะเพื่ออะไรคะ อ๋อ เพราะเพื่อสมองเราจะปลอดโปร่ง อ๋อเอาแล้วเอาแล้ว ข้าวก็กินอย่ากินลมเข้าท้องมาแต่งหน้าอีกคราวนี้
นวดนวดนวด
เป็นของเล่นให้เด็กแล้ววันนี้ ใครตื่นเช้าผิดปกติปกติเดี๋ยวออกมาเที่ยง
วันนี้ติดป้าแตนเลยวันนี้ไม่ติดสวแล้ว
วันนี้ออกมาแต่เช้าวันนี้ ค่ะทุกคนนะคะเรามาดูผลงานว่า นางจะแต่งหน้าได้สวยไหมโอ้ค่ะค่ะ
โอ้ย
ภูมิใจเด้บัดนี้เอาอะไรมาลบวะ
แต่งหน้าให้มินน้อยโอ้แต่งหน้า
ฮะเอาอะไรมาลบเนี่ย ฮะ วันนี้ไม่มีอะไรทุกคน
วันนี้ป้าแตนต้องสวยพิเศษ
โอ้สวยแล้วเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยโอ้
ต้องแต่งหน้าค่ะทุกคนเดี๋ยว
ยดึง โอ้ยดึงขนาดนั้น
อันนี้อย่างนี้ลูกค้าจะเข้าร้านเหรอคะ
ลำไรอยู่เนี่ย
ทำผมด้วยเหรอคะโอ้
โอ้ทำผมด้วยอ่ะทำผมด้วยอ่ะ
เก่งมากเลยเนี่ยแต่งหน้าทำผมด้วย
เอาเลื่อนเก้าอี้เลื่อนเก้าอี้ก่อนช่าง
เอาแล้ว
เลื่อนเก้าอี้
เลื่อนเก้าอี้ก่อน
เรื่องนี้เอา
โอ้
ไป
โอ
ตรงไหนล่ะ
้
ย้ายฟัง
ช่างเลื่อน
เอาย้ายฝั่ง
ย้าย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 
เดี๋ยวจะเป็นห่วงให้นางวันนี้
เออเอาขึ้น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 
ไหนเอาที่
เอ้ยก็โอ้นั่งทำผมเอาดึง
เอาไป ตั้งไว้
ดึงมาทำอ่ะ
เอาเลย ถ้าผมค่ะทำผมอ๋อถ้าผมตัวเล็กค่ะต้องหงายหลังนะคะเอาสร้างว่าแต่บาดจะไฟบาดนี่ เอาป้าเอาช็อตหรือวิดีโอนั่นเอาวิดีโอเลย
อืม
โอ้โห
โอ
เอามาแล้วนะ
้ ยทำผมทำผมโอ้
โอเคทุกคน กว่าผมจะเสร็จในกระดูกค่อยค้างแล้ว ต้องจับโต๊ะไว้ก่อนแล้วโอ้ค่ะค่ะ
เออไข่ดาวไหม
โอ้ฉีดผมด้วย
ไข่ดาวไหม
โอ้ยแอลเคสเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
รีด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 
โอ้ค่ะ
ตามใจคนทำ
ร้านชื่อร้านอะไรคะเนี่ยจะได้ไม่เข้าค่ะต่อไปค่ะ
แล้วแต่คนทำ
เอาชื่อร้านอะไรนะ
ตามใจคนทำเลยนะคะ
แต่ละ
มินน้อยซาลอนบิวตี้
ทำผมค่ะทุกคน กินข้าวเสร็จทำผมค่ะ
ไม่ได้กินน้ำเลยนะ
มินน้อยซาลอนบิวตี้
ไปทำอะไรแล้วค่ะตอนเนี้ย คือตอนนี้จะบอกตรงว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอกระดูกแล้ว เพราะว่ากระดูกเคล็ดค่ะ คือช่างตัวเล็กค่ะช่างไม่ถึง โอ้ค่ะ